ในการอัพ CC นะครับ
ซีซี
จากตัว 400 เป็น 500
มาดูข้อดีกว่านะครับพี่
นะฮะ
อันนี้คือข้อเหวี่ยง 400 ซีซี นี่ครับพี่
ครับ อันนี้คือ
ระยะชัก
ข้อเดิม 400
ระยะสลักของเขาจะชิดแกนเลย
ฮะ
ถ้าเป็น 500 จะขยับมาประมาณ 8.5 มิล จะขยับมายึดตรงนี้
ฮะ ครับ
standard โรงงาน
ชิ้นส่วน
ชิ้นส่วน
เอาตัวของตัว 400
ระหว่างเครื่อง 400 กับเครื่อง
กับ
500 อันนี้จะเป็นชุดของ standard โรงงานเครื่อง
ฮะ
400 ก้านเขาจะเป็น 2H6 นะครับพี่ ลูกสูบเขาจะเป็นหัวนูน
ฮะ
แคมเขาเป็น ระยะยกของ ID เนี่ยจะ 38 มิล
ครับ
ครับผม แล้วก็กระเดื่องจะเป็นกระเดื่องไม่มีรู
ฮะ
ส่วน 500 500 นี่ อันนี้ก้านเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยครับพี่
ฮะ
583 ก้านเขาเนี่ยมาเทียบกันแล้วเนี่ยจะสั้น สั้นกว่าเดิมประมาณ 10 มิล จะเป็นกระเดื่องรู
ฮะ
น้ำมันจะออกมาตรงแคมพอดีแคมระยะยกนี้จะ
ครับ
39 มิลแคมใช่ แล้วก็ลูกสูบของเขา จะเป็นลูกหัวเรียบ